มาลุย mini test กันครับผมโอเคไอในการ mini test นี้ก็คือการเอาอะไร เอาการแยกตัวประกอบมารวมกับการแก้อสมการโอเคป่ะอ่ะมาลุยไปพร้อมๆกันเลยครับว่าพี่เบิร์ตจะนำมาฝากทั้งหมดกี่ข้ออ่ะมาลุยเลย ข้อแรกครับก็บอกว่า x กำลัง3ลบ 2x กำลัง2ลบ 5x บวก6น้อยกว่า0ถูกป่ะจำได้ไหมกำลัง2แยกได้แยก กำลังเป็นไงแยกได้แยกแยกไม่ได้ใช้สูตรถูกป่ะกำลังมากกว่า2คืออะไรแยกได้แยกแยกไม่ได้ดึงตัวร่วมดึงตัวร่วมไม่ได้ให้เดาถูกป่ะใครจำตรงนี้ไม่ได้ย้อนกลับไปดูเรื่องการแยกตัวประกอบก่อนนะโอเคป่ะอ่ะแยกได้แยกแยกได้ไหมไม่ได้ดึงตัวร่วมได้ไหมก็ดึงไม่ออกดึงไม่ออกให้เดาครับเดาใช้ทฤษฎีบทเศษเหลือเดาไป สมมุติว่าพี่เบิร์ตบอกว่า p1 ได้ไหมสมมุติพี่เบิร์ตบอกว่า p1 ครับลองเอา1เข้าไปแทนเห็นป่ะเพราะว่าไอ้6เนี่ยก็ตั้งบวกลบ1บวกลบ2บวกลบ3บวกลบ6หารลงตัวถูกป่ะพี่เบิร์ตเลยเดาว่าอ๋อ p1 หารลงไหมเอา1เข้าไปแทนครับ1กำลัง3ก็คือ1ลบตัวนี้1กำลัง2ก็คือ1คูณ2คือ2เนาะ แล้วก็ลบ5ครับบวก6ลองดูซิว่าเท่ากับ0ไหม ตัวนี้ครับบวกเนี่ย1บวก6คือ7ลบ2ลบ5คือลบ7รวมกันก็7ลบ7ก็คือ0พอดีแสดงว่า1หารลงตัวพอ1หารลงตัวปุ๊บก็เอาจับไปตั้งหารเลย โอเคป่ะ1หารลงตัวเอาจับไปตั้งหารเนาะเอาสัมประสิทธิ์มาเรียงสัมประสิทธิ์กำลัง3คือ1กำลัง2คือลบ2กำลัง1คือลบ5แล้วก็ไม่มีกำลังคือ6ถูกป่ะ x เท่ากับ1ก็ชักลงมา ตัวนี้เนาะ x เท่ากับ1ตัวแรกครับชักลงมาคือ1เนาะจับคูณเป็น1คูณ1ก็คือ1หารสั้นใช้บวกเนาะจำได้เนาะหารสั้นใช้บวกหารยาวจะใช้ลบโอเคป่ะบวกปุ๊บลบ2บวก1ก็คือลบ1ครับ คูณต่อคือลบ1ลบ5บวกลบ1ก็คือลบ6คูณปุ๊บเป็นลบ6บวกปุ๊บเป็น0เนี่ยเศษเป็น0โอเคป่ะเศษเป็น0ปุ๊บไอ้ตัวนี้เราก็จะได้อะไรออกมาครับตัวนี้เราจะได้ x เท่ากับ1เนี่ยมันคือ x ลบ1โอเคป่ะ กำลัง3โดนหารมารอบหนึ่งก็เลยเหลือกำลัง2ครับเหลือ x กำลัง2ลบ x แล้วก็ลบ6นั่นเองเครื่องหมายน้อยกว่า0เห็นไหมเราต้องแยกออกมาเป็นตัวนี้พอตัวนี้ปุ๊บเราก็แยกตัวนี้ต่อครับ x ลบ1แยกตัวนี้แยกกำลัง2แยกได้ให้แยกเป็น x กับเป็น x น้อยกว่า0โอเคป่ะอะไรคูณกันได้ลบ6บวกกันได้ ลบ x ก็คือ3กับ2ถูกไหม x คูณ x เป็น x กำลัง2เรียบร้อยถูกป่ะตัวนี้เป็นลบตัวนี้เป็นบวกลบ3คูณ2ก็คือลบ6ตัวใกล้ได้ลบ 3x ตัวไกลได้ 2x รวมกันเป็นลบ x โอเคป่ะเสร็จแล้วเอาค่าวิกฤตมาเรียงครับเรียงจากน้อยไปมากก็คือลบ2ก่อน แล้วก็1แล้วก็3เรียงจากน้อยไปมากเนาะช่วงปิดช่วงเปิดน้อยกว่าอย่างเดียวเป็นช่วงเปิดถูกป่ะเดี๋ยวเอาอีกสีนึงเขียนให้ดีกว่า ช่วงเปิดก็โปร่งครับโปร่งโปร่งโปร่งสลับบวกลบบวกลบน้อยกว่าตอบช่วงลบเนาะช่วงลบก็ลากไปช่วงลบ ปึ๊บ ปึ๊บโอเคป่ะเพราะฉะนั้นตอบครับก็คืออะไรลบ infinity ถึงลบ2เปิด union 1เปิดถึง3เปิดนั่นเองโอเคป่ะก็ตอบอันนี้แหละเดี๋ยวพี่เบิร์ตตีกรอบไว้ให้ ปึ๊บ โอเคตอบแบบนี้ครับลบ infinity ถึงลบ2เปิด union 1เปิดถึง3เปิดนั่นเองโอเคดูข้อ2ต่อเลย ข้อ2บอกว่า x กำลัง3ลบ 5x กำลัง2บวกอะไรบวก 4x ลบ20มากกว่าเท่ากับ0ถูกป่ะ ทีนี้เราลองดูครับว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงดีก็ถ้า step เดิมกำลังพหุนามมากกว่า2แยกได้แยกแยกไม่ได้ดึงตัวร่วมดึงตัวร่วมไม่ได้ให้เดาเราลองมาดึงตัวร่วมเล่นๆดูดีกว่าเนาะถ้าพี่เบิร์ตบอกว่าตรงนี้ครับพี่เบิร์ตเอาดึงตัวร่วมเห็นไหมมันมี x กำลัง2เหมือนกันพี่เบิร์ตดึง x กำลัง2ออกมาครับ ข้างหน้ามันก็จะเหลืออะไรครับเหลือ x ลบ5ถูกป่ะ นี่แบบนี้โอเคป่ะ ข้างหลังเนี่ยมันมี4กับมี20ถูกไหมพี่เบิร์ตดึงบวก4ออกมาครับ ข้างในมันก็จะเป็นอะไรครับเหลือ x ลบ5ถูกป่ะ นี่ ไม่งงเนาะเพราะว่ากระจายเข้าไปก็เป็น 4x ลบ20เหมือนเดิมเป๊ะเลยและตัวนี้เห็นไหมว่ามันมี x ลบ5เหมือนกันพี่เบิร์ดดึง x ลบ5ออกมา ปึ๊บ ข้างหน้ามันก็จะเป็น x กำลัง2แล้วก็บวก4เห็นไหมเป็น x กำลัง2บวกก็คือบวกแล้วก็4มากกว่าเท่ากับ0น้องสังเกตเห็นไหมว่าเฮ้ยถ้าสมมุติว่าเราดึงตัวร่วมได้เนี่ยมันจะเร็วกว่าเอาไป เป็นไงหารสังเคราะห์ตรงนี้เนาะโอเคป่ะเพราะหารสังเคราะห์เนี่ยมันต้องไปเช็คอะไรก่อนใช้ทฤษฎีบทเศษเช็คว่ามันหารลงตัวหรือเปล่าแล้วก็ต้องมาหารอีกทีหนึ่งมันเสียเวลาโอเคป่ะถ้าดึงตัวร่วมได้เนี่ยแทบจะจบแล้วมันก็อารมณ์เหมือนว่ามาบรรทัดเนี้ยได้เลยโอเคป่ะ ทีนี้มาดูครับอ้าวสองวงเล็บนี้คูณกันอยู่ถูกไหม แต่เราสังเกตเห็นไหมว่าไอ้ x กำลัง2บวก4เนี่ยมันเป็นไงมันเป็นบวกเสมอถูกป่ะตัวเนี้ยเป็นบวกเสมอปุ๊บพี่เบิร์ดก็บอกว่าตัดทิ้งได้เลยบวกเสมอ บวกเสมอ ถูกไหมเพราะว่าอะไรกำลังสองก็มากกว่าเท่ากับ0แล้วและยังบวก4อีกก็ตัดทิ้งได้เลยบวกเสมอตัดทิ้งเลยตัดทิ้งเลย ไม่ต้องทดสอบค่าวิกฤตด้วยตัดทิ้งเลย เห็นปะเรามีหลักการทำก็ง่ายตัวนี้เหลืออะไรครับเหลือ x ลบ5มากกว่าเท่ากับ0ก็จับ5มาเขียนค่าเขียนช่วงก็จบละ5 ช่วงปิด มากกว่าเท่ากับก็ลากไป โอเคป่ะ เพราะฉะนั้นก็จะได้อะไรครับปิด5ถึง infinity นั่นเอง infinity เปิดเสมอนะ infinity ไม่มีปิดก็จบตอบแค่นี้ วงไว้ให้ ปึ๊บ โอเคไหมข้อ2ก็เรียบร้อยง่ายๆไม่มีอะไรเลย โอเคครับข้อ3ต่อเลย ข้อ3เนี่ยเห็นไหมว่าเราขวามือสุดเนี่ยมันยังไม่เป็นศูนย์โอเคป่ะอย่างเงี้ยเป็นศูนย์แล้วแต่อย่างเงี้ยยังไม่เป็นครับในขั้นแรกของการแก้อสมการพี่เบิร์ดบอกว่าไง ย้ายข้างจับให้ขวามือสุดของอสมการเป็นศูนย์แล้วแยกตัวประกอบออกมาโอเคป่ะพี่เบิร์ดก็บอกว่าย้ายมาครับ x กำลัง3ลบ x กำลัง2ถูกไหมย้ายไอ้ตรงนี้มาก็เป็นลบ 4x ตัวนี้ลบอยู่ย้ายมาก็เป็นบวก ได้ไปแบบนี้ครับน้อยกว่าศูนย์ เราก็ดูสิว่าเฮ้ยแยกได้ให้แยกแยกไม่ได้ดึงตัวร่วมดึงตัวร่วมได้ไหมเราดูนะไอ้สองตัวนี้พี่เบิร์ดดึง x กำลัง2ออกมา สองตัวนี้เนาะ มันก็เลยเหลือ x ลบ1นี่ไงเราต้องพยายามดึงตัวร่วมก่อนถ้าดึงตัวร่วมได้เนี่ยจะเร็ว แล้วตัวนี้ปุ๊บเราดึงอะไรออกมาได้ไหมดึงลบ4ออกมาได้ปะ ข้างในก็เป็นอะไร x ลบ1ลองกระจายเข้าไปครับเป็นลบ 4x เหมือนเดิมลบลบเป็นบวกได้บวก4เห็นไหมแล้วตัวนี้เห็นไหมว่ามีอะไรเหมือนกัน นี่มี x ลบ1เหมือนกันถูกไหม พี่เบิร์ดก็ดึง x ลบ1ออกมาครับ ข้างหน้าเขาจะเป็นเหลือ x กำลัง2ลบแล้วก็4นั่นเองโอเคไหม โอเคปะ ตัวนี้แยกได้อีกครับเป็นอะไรครับเป็น x ลบ1ตัวนี้เป็น x ลบ1เนาะตัวนี้มองให้เป็นหน้ากำลัง2ลบหลังกำลัง2ก็เป็น2กำลัง2กลายเป็น x ลบ2 x บวก2โอเคป่ะ พอน้องทำตัวนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยบรรทัดนี้น้องจะไม่มีเนาะน้องจะมองว่าอ๋อ พอดึง x ลบ1ออกมาตัวนี้เป็น x กำลัง2ลบ4น้องจะแยกออกเป็น x ลบ2 x บวก2ได้เลยหน้ากำลัง2ลบหลังกำลัง2คือหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังเนาะโอเคป่ะ ต่อมาเอาค่าวิกฤตมาเขียนครับเรียงจากน้อยไปมากคือลบ2น้อยสุด แล้วก็1แล้วก็2ช่วงเปิดก็โปร่งไปโปร่งโปร่ง โปร่งสบายบวกลบบวกลบโอเคน้อยกว่าตอบช่วงลบครับก็ลากไปครับช่วงลบปืด ปืด เพราะฉะนั้นจะได้แล้วครับลบ infinity ถึงลบ2เปิด โอเคป่ะ union 1เปิดถึง2เปิดนั่นเองก็จบตอบแบบนี้แหละ ง่ายไหมไม่ยากเนาะให้ระลึกหรือนึกไว้ทุกครั้งเลยว่าย้ายข้างขวามือสุดมันต้องเป็นศูนย์แล้วแยกตัวประกอบออกมา โอเคป่ะมาดูข้อ4กันบ้างครับข้อ4นี่เขาใจดีเขาย้ายให้เราเรียบร้อยแล้วขวามือเป็นศูนย์แล้วก็กลับไปทำเหมือนการแก้อสมการอย่างยากปกติไม่มีอะไรมาดูกัน กำลังคี่ให้คิดเป็นกำลังหนึ่ง น้องกำลังคี่ค่อยๆเบ่งออกมาอีกรอบไหมพี่เหม็นเหม็นไม่เอากำลังคี่3กับ5เป็นเลขคี่คิดเป็นกำลังหนึ่งกำลังคู่ให้ตัดทิ้งแล้วค่อยย้อนกลับมาทดสอบค่าวิกฤตโอเคปะเพราะฉะนั้นเหลือกี่ตัวเหลือ1เหลือ2เหลือ3ตัวเอาค่าวิกฤตมาเรียงครับอะไรบ้าง ก็ลบ2ก่อนเนาะ แล้วก็1แล้วก็3ช่วงปิดแต่ว่าเศษหารส่วนส่วนต้องเป็นช่วงเปิดเสมอถูกป่ะก็คือลบ2ครับเปิดแล้วก็3ต้องเปิด ตรงนี้เป็นปิดไปสลับบวกลบ บวกลบมากกว่าตอบช่วงบวก โอเคป่ะเสร็จหรือยัง เสร็จยังยังไม่เสร็จถูกป่ะยังไม่เสร็จต้องย้อนกลับมาทดสอบค่าวิกฤตเสมอค่าวิกฤตที่เราตัดทิ้งคือ x เท่ากับ7 x เท่ากับ7ถ้า x เท่ากับ7เนาะฝั่งนี้จะเป็นอะไรถ้าเป็น7ปุ๊บ7ลบ7เป็น0ทั้งก้อนนี้จะเป็น0จะได้เป็น0มากกว่าเท่ากับ0จริงไหม จริงถูกไหมจริงแสดงว่า7ใช้ได้ป่ะใช้ได้ พอ7ใช้ได้ก็ย้อนกลับไปดูครับตรงนี้มี7หรือยัง3ถึงตี้เนี่ยมันมี7อยู่แล้วก็ไม่ต้องไปทำอะไรมันเพราะว่า7มันใช้ได้โอเคป่ะเพราะฉะนั้นก็ตอบครับก็จะได้เป็นอะไรลบ2เปิดถึง1ปิด union 3เปิดถึง infinity นั่นเอง ก็จบแค่นี้สบายๆ ปึ๊บ ง่ายไหม ไม่ยากเลยโอเคป่ะไม่ยากเลยก็ฝึกให้ชำนาญนั่นเองโอเคครับลุยต่อ ข้อที่5ครับโอ้โหน้องบอกว่าเลขเยอะแยะมากมายแต่แป๊ะไก่เต็มไปหมดเลยก็ไม่เป็นไรครับค่อยๆทำค่อยๆทำเนาะมาดูกันกำลังคี่คิดเป็นกำลัง1 15เป็นเลขคี่คิดเป็นกำลัง1โอเคป่ะ50เป็นไงเป็นเลขคู่ถูกป่ะก็ตัดทิ้งเลยปึ๊บ ถ้าน้องบอกว่ากลัวลืมเราก็บอกว่าเอามาใส่ไปข้างๆก่อน x เท่ากับ2x เท่ากับลบ2เนาะตัวนี้ค่าวิกฤตมัน21กำลังเลขคี่เลขคี่ตัดทิ้ง5เลขคี่ตัดทิ้ง กำลัง10เป็นเลขอะไรเลขคู่ถูกป่ะ ตัดทิ้งได้เลยแล้วก็เอาค่าวิกฤตมาเขียนรอไว้ x เท่ากับลบ3ถูกป่ะไอเลขคี่คิดเป็นกำลัง1เนาะเพราะฉะนั้นเหลือกี่ตัวครับเหลือค่าวิกฤตก็คือนี่1ตัว2ตัว3ตัวแล้วก็ไอตรงนี้ไม่มีเลขก็คือให้รู้ว่ามันบวก0ถูกป่ะโอเคป่ะ4ตัวนั่นเองเพราะฉะนั้นครับเรียงจากน้อยไปมากให้พี่มีอะไรบ้างน้อยสุดคือลบ4ถูกป่ะลบ4น้อยสุดเลย ต่อมาคือ0ถูกไหมตัวนี้ก็เหมือนบวก0ก็คือ0นั่นเอง ต่อมาคือ2แล้วก็3โอเคป่ะค่าวิกฤตเรียบร้อยแล้วเคลียร์เนาะช่วงปิดช่วงเปิดมีเท่ากับก็คือช่วงปิดเนาะแต่ว่า2ปิดไม่ได้เพราะฉะนั้น2เปิดครับ ที่เหลือก็ปิดไป ทึบ ทึบ ทึบโอเคป่ะสลับบวกลบ บวกลบบวกน้อยกว่าตอบช่วงลบพี่เบิร์ดก็ลากไปครับช่วงลบปืด ปืดลากไป แล้วเป็นไงเสร็จหรือยังยังต้องย้อนกลับไปทดสอบค่าวิกฤตเสมอถูกไหม ค่าวิกฤตครับถ้าตัวนี้เป็นลบ2เกิดอะไรขึ้นถ้าตัวนี้เป็นลบ2ปุ๊บทั้งก้อนจะเป็น0ถูกป่ะก็จะทำให้เป็น0น้อยกว่าเท่ากับ0จริงไหม จริงแสดงว่าเป็นลบ2ลบ2ใช้ได้มีลบ2หรือยัง ลบ2อยู่ตรงนี้ครับลบ4ถึง0เนี่ยมันมีลบ2อยู่แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรกับมันโอเคไหมเก็ตเนาะต่อไปถ้าตัวนี้เป็นลบ3เป็นยังไงเศษส่วนส่วนเป็น0ไม่ได้มันจะหาค่าไม่ได้ถูกป่ะ หาค่าไม่ได้ แสดงว่าเป็นลบ3ได้ไหมเป็นลบ3ไม่ได้ โอเคป่ะเมื่อเป็นลบ3ไม่ได้ครับในนี้มีลบ3อยู่ไหม มีอยู่นี่ไงลบ3มันอยู่ระหว่างนี่0ถึงลบ4ถูกป่ะ เป็นลบ3ไม่ได้แต่ตรงนี้มันมีลบ3อยู่แล้วต้องเอาลบ3ออกครับต้องโปร่งให้มันไป โอเคเนาะเพราะฉะนั้นก็จบแล้วครับมาตอบกัน มันก็จะได้อะไร ลบ4ปิดถูกป่ะ ถึงลบ3เปิด ยูเนียน ลบ3เปิดไปจนถึง0ปิดแล้วก็ยูเนียนกับเส้นนี้ยูเนียน2เปิดถึง3ปิดนั่นเองก็จบตอบแค่นี้ โอเคป่ะง่ายไหมง่ายโหไม่รู้จะง่ายยังไงถูกไหมอ่ะลุยต่อครับ ข้อ6ใครดูไม่ทันก็ค่อยๆดูนะค่อยๆดูไปว่าพี่เบิร์ดทำวิธีไหนแล้วก็ถ้าไม่ทันจริงๆก็ pause วิดีโอไว้ได้ หยุดวิดีโอไว้ได้แล้วก็ทำไปพร้อมกันใครมีเอกสารนี่ง่าย pause แล้วก็หยุดจับมือทำไปพร้อมกันแล้วก็มาเช็คคำตอบดูโอเคครับข้อ6ย้ายข้างจัดให้ขวามือสุดอสมการเป็น0ก่อน x กำลัง2ลบ11หารด้วย x ลบ3ย้าย7มาลบครับลบ7น้อยกว่าเท่ากับ0เห็นไหมถ้าเรามีหลักการนะเราจะทำได้ทุกข้อเลยตัวนี้ก็มันยังบวกลบกันไม่ได้ก็คูณไขว้เข้าไป x กำลัง2ลบ11พี่เบิร์ตเอาลบ7กระจายเข้าไปเลยก็เป็นลบ 7x ลบลบเป็นบวกได้บวก21โอเคป่ะแล้วตัวนี้เป็น x ลบ3เหมือนเดิมแล้วก็น้อยกว่าเท่ากับ0 ตัวนี้ก็รวมครับเป็น x กำลังสองลบ 7x ลบ11บวก21มันก็คือ21ลบ11อ่ะมันก็คือบวก10ถูกป่ะ แล้วตัวนี้ก็กลับเข้าสู่ กำลังสองแยกได้ก็ให้แยกครับพี่เบิร์ดขอเขียนข้างบนนะเป็น x กับ x แยกได้เป็นอะไรอะไรคูณกันได้10ตัวนี้เป็นบวกตัวนี้เป็นลบแสดงว่าเป็นลบลบถูกปะ ลบลบเป็นบวกก็คือ5กับ2เนาะ นี่ x คูณ x เป็น x กำลังสองถูกปะลบ5คูณลบ2ก็เป็นบวก10ลบลบเป็นบวกตัวใกล้ได้ลบ 5x ตัวไกลได้ลบ 2x รวมกันก็เป็นลบ 7x ถูกต้องโอเคป่ะอันนี้ก็เสร็จแล้วแยกเสร็จแล้วถูกไหม เอาค่าวิกฤตมาเขียนครับมีอะไรมี2มี3มี5ก็เรียงจากน้อยไปมาก2 3 5ช่วงปิดแต่3ปิดไม่ได้3ก็เปิดไปที่เหลือปิดทึบทึบ สลับบวกลบบวกลบน้อยกว่าตอบช่วงลบก็ลากไป เห็นป่ะอารมณ์เดิมอะ step เดิมเลยไม่มีอะไรก็จะเป็นอะไรครับลบ infinity ถึง2ปิด union 3เปิดถึง5ปิด step เดิมเลยเห็นไหมโหกระจอกมากง่ายมากไม่มีอะไรเลย ปึ๊บ ต่อ โอเคป่ะ ดูข้อ7ครับ ข้อ7ก็เหมือนเดิมไม่ว่า x มันจะอยู่บนอยู่ล่างถ้าเรามีหลักการก็คือทำเหมือนเดิมลองดูครับย้ายข้างให้ขวามือสุดเป็น0ก่อน พี่เบิร์ดก็ย้ายมาลบเนาะเป็น2หารด้วย x ลบ2แล้วก็ลบ 4x ครับลบ4ส่วน x มากกว่าเท่ากับ0โอเคป่ะคอรนอคูณค่อยไปก็เป็น 2x แล้วก็ลบตัวนี้เอาขึ้นไปคูณก็เป็นอะไร 4x ระวังเครื่องหมายนะลบคูณลบต้องเป็นบวกก็คือบวก8ถูกป่ะ ตัวนี้ก็จับ2ตัวนี้คูณกันแต่ไม่ต้องคูณเข้าไปก็เป็น x คูณ x ลบ2ได้เลย เคลียร์เนาะเคลียร์เนาะตัวนี้ก็รวมครับก็เป็นลบ 2x แล้วก็บวก8หารด้วยไอ้ก้อนนี้ x แล้วก็ x ลบ2โอเคป่ะได้แบบนี้ออกมา มากกว่าเท่ากับ0เคลียร์เนาะพี่เบิร์ดดึงลบ2ออกมาครับ ข้างในกลายเป็น x ลบ4หารด้วย x แล้วก็ x ลบ2ไม่งงเนาะลบ 2x แล้วก็ลบลบเป็นบวกได้บวก8เหมือนเดิม โอเคป่ะแต่ตรงเนี้ยมันติดลบอยู่มันน่าเกลียดมันขี้เหร่ถูกไหมพี่เบิร์ดโยงขึ้นมาข้างบนนะ พี่ก็เอาลบ2ครับไปหาร2ฝั่งของอสมการก็เลยเหลือแค่ตรงนี้ครับ x ลบ4แล้วก็ x แล้วก็คูณด้วย x ลบ2 ตัวนี้เป็น0อยู่ดีถูกป่ะเพราะว่า0ก็เอาลบ2ไปหาร0หารลบ2ก็คือ0อยู่ดี ทีนี้สิ่งที่เราจะผิดกันก็คือเราไม่ยอมกลับเครื่องหมายครับพี่เบิร์ตเน้นไปแล้วเน้นแล้วเน้นอีกเน้นจะไม่รู้จะเน้นยังไงแล้วถ้าเอาลบไปคูณหรือไปหารอสมการอสมการต้องกลับเครื่องหมายมากกว่าเท่ากับก็กลายเป็นน้อยกว่าเท่ากับครับ โอเคป่ะหารเดี๋ยวจดตรงนี้ไว้ให้นะหารลบ2ทั้งสองฝั่ง หารลบ2ทั้งสองฝั่ง น้องไปจดเองก็ได้หารลบ2ทั้งสองฝั่งถูกป่ะลบ2หารลบ2ก็คือ1ถูกไหมแล้วก็0หารลบ2ก็คือ0พอหารปุ๊บสมการต้องกลับเครื่องหมายทันทีถ้าไม่กลับปุ๊บน้องผิดแน่โอเคป่ะคำกิจมาเรียงครับ มี0มี2มี4ช่วงปิดถูกป่ะแต่0กับ2ปิดไม่ได้ก็เปิดไป4ปิด สลับบวกลบบวกลบน้อยกว่าตอบช่วงลบครับลากไป ลากไป ก็จะได้แล้วครับลบ infinity ถึง0เปิด union 2เปิดถึง4ปิดนั่นเอง โอเคป่ะ พอเรารู้หลักการนะไม่ว่าโจทย์มันจะมายังไงเราจะทำได้ทั้งหมดเลย โอเคไหมเพราะฉะนั้นนะทุกสูตรลัดเนี่ยมาจากวิธีจริงวิธีลัดที่ดีที่สุดก็คือเราจำได้แล้วเราก็เอาไปใช้ให้เป็นนั่นเองโอเคป่ะ7ข้อครับเรียบร้อยไปลุยกันจบไปแล้วกับคลิปดีๆที่พี่เบิร์ดนำมาฝากถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องนี้ด้วยนะครับแล้วก็เพื่อไม่ให้พลาดในการติดตามดีๆน้องๆอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเพราะเวลาที่พี่เบิร์ดลงคลิปใหม่มันจะแจ้งเตือนน้องๆทันที